สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำการออกแบบ background หรือว่าพื้นหลังนะครับแบบ Abstract นะครับ ในที่นี้นะครับผมเข้ามาที่เว็บที่ชื่อว่า Freepik นะครับแล้วก็ค้นหาคำว่า Abstract Background นะครับ เราก็จะเจอตัวอย่างนะครับ Abstract Background เนี่ยรูปร่างลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นบ่อยนะครับในลักษณะของการดีไซน์หรือว่าตัวอย่าง Background นะครับในรูปแบบของ Abstract นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากนะครับออกแบบ background แบบนี้แหละนะครับแต่ออกแบบใน Canva นะครับเราจะไปเลือก Element นะครับหรือว่าองค์ประกอบอย่างไร เพื่อจะมาออกแบบ background แบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิด Canva ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างหน้าเปล่าๆขึ้นมาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่นะครับองค์ประกอบนะครับมาที่องค์ประกอบแล้วก็ค้นหานะครับ คำค้นหานะครับให้พิมพ์คำว่า memphis นะครับ mem นะครับ phis นะครับ memphis นะครับ แล้วก็กดปุ่ม enter ครับนี่นะครับลักษณะตัวอย่างของ memphis นะครับ จะเป็นองค์ประกอบต่างๆนะครับ ที่เป็นลักษณะของ abstract background นะครับสมมติว่าผมเอาตัวนี้มานะครับเนี่ยครับลักษณะหน้าตาของ Memphis นะครับ เราจะเห็นตัวอย่างนะครับ องค์ประกอบ ที่มีรูปร่างลักษณะนี้เลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบจุดนะครับแบบ ไข่ปลาแบบสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้นี่นะครับองค์ประกอบลักษณะนี้นะครับ เราเรียกว่า Memphis นะครับก็เยอะแยะเลยนะครับเนี่ยนะครับเอามาตกแต่งองค์ประกอบ นะครับเนี่ยที่เป็นหยักๆพวกนี้มีหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยหยักๆนี่ก็มีนะฮะ เนี่ยเราจะเห็นบ่อยมากนะครับ ถ้าเราไป search หรือว่านะครับค้นหาพื้นหลังแบบ abstract นะครับ เราจะเจอรูปทรงลักษณะนี้เยอะแยะเลยนะครับ แต่ถ้าเรามาออกแบบเองนะครับใน Canva เนี่ยครับลูกศรพวกนี้นะครับ เราให้ค้นหานะครับคำว่า Memphis นะครับ แล้วเราก็จะได้นะครับแบบนี้เลยครับสวยๆเยอะแยะเลยนะครับ เอามาตกแต่งนะครับ background ในรูปแบบของ abstract background แบบนี้ครับนี่นะครับมาใส่มุมไหนก็ได้นะครับ สวยงามนะครับ นี่แหละลักษณะขององค์ประกอบนะครับ ที่นะครับนักออกแบบส่วนใหญ่นะครับนิยมนำไปใช้กันนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะครับ หาใน Canva ก็เจอนี่นะครับลักษณะพวกนี้ นะครับก็สามารถนำมาตกแต่งนะครับ แต่เวลาทำจริงๆ ไม่ต้องไปใส่เยอะขนาดนี้นะครับ เพียงแต่ให้เห็นองค์ประกอบมันเฉยๆนะครับ ว่าถ้าอยากได้จุดๆแบบนี้นะครับค้นหาคำว่าอะไรใน Canva อยากได้หยักๆแบบนี้ค้นหาคำว่าอะไรก็คือค้นหาคำนี้แหละนะครับ Memphis นั่นเองนะครับ ก็มาแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ อยากออกแบบนะครับ background หรือว่าพื้นหลังสวยๆนะครับด้วย Canva นะครับ โดยเราจะได้นะครับองค์ประกอบแบบนี้นะครับ แล้วก็พื้นหลังสวยๆแบบนี้แนว Abstract นั่นเองนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้งานกันครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ